สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้า FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับจารย์จูพาดูกระบะนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Revo Prerunner 2.4 E Plus นะครับ ปี 2020 ราคาเพียงแค่ 549,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 9,000 กว่าบาทนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.99% นะครับ บอกเลยว่าดอกเบี้ยถูกผ่อนน้อยนะครับ แถมได้รถปีใหม่นะ ปี 20 เลยนะครับผม บอกเลยว่าคันนี้วิ่งน้อยมากนะครับ หลักหมื่นเท่านั้นนะครับ บอกเลยดีกว่าครับผม 68,000 กว่าโลนะครับ คันนี้ วิ่งแบบโอ้โห แทบจะไม่ค่อยได้วิ่งเลยครับ วิ่งน้อยมาก ลูกค้าดูแลรักษาดีมากนะครับ รถไม่มีบุบ ไม่มีชน ไม่มี ประวัติไม่ดีเลยนะครับผมคันนี้ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ เข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครได้เลยนะครับ หรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 0922700432 นะครับ เดี๋ยวผมพาลูกค้าดูรถนะครับผม โอเคครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คันนี้นะครับ เป็น Revo นะครับผม ขับ 4 นะครับ คันนี้เป็นปี 20 นะครับผม ด้านหน้าจะสวยๆแบบนี้เลยครับ ตัวกระจังหน้าครับ จะเป็นลายเขาเรียกลวดลายเหมือนรังผึ้งครับผม นี่เป็นตะข่ายแบบนี้นะครับ โลโก้ Toyota สวยๆเลยนะครับ ตัวโครเมียมนะครับ ให้คุณลูกค้าดูเลยนะครับ สภาพโครเมียมนะครับ ไม่มีรอยแตกหักนะครับ ไม่มีรอยขูด แทบจะไม่มีรอยเลยนะครับผม แล้วก็ตัว กันชนนะครับผม สภาพสวยนะครับ สภาพดีมากนะครับ ไม่มีแตกหักเลยนะครับผม ไม่มีรอยโดนชนด้วยนะครับผม อาจจะขี้ฝุ่น มีแค่ขี้ฝุ่นเล็กน้อยนะครับ แต่รถเหมือน ป้ายแดงนะครับ เหมือนออกใหม่โชว์รูมนะครับผม ฝากระโปรงนะครับ เส้น ตัวเขาเรียกว่า ผมจะเรียกไงดี สันคมๆนะครับผม สันรถนะครับผมนี่ ฝากระโปรงไม่มีรอยบุบเลยนะครับ สภาพสวยมาก สีขาวแบบโอ้โหขาวจั๊วนะครับคันนี้ ตัวโคมไฟนะครับ ใสๆนะครับ ตาดุมากนะครับ โคมไฟนี้ หลอดไฟจะเป็นแบบ โปรเจคเตอร์นะครับ แบบลูกแก้วนะครับ มีไฟ daylight นะครับ เหมือนคิ้วเลยสวยๆนะครับ แล้วก็มีลูกตานะครับ ตัวไฟเลี้ยวนะครับ จะอยู่ในโคมเดียวกันนะครับผม สวยสวยมากจริงๆครับผม ด้านล่างนะครับ จะเป็นตัวไฟตัดหมอกนะครับผม นี่ออกต่างจังหวัดนะครับ มีไฟตัดหมอกปลอดภัยแน่นอนนะครับ สภาพสวยนะครับ ตัว ช่องไฟนะครับ ตะเข็บรอยต่อนะครับ ไม่มีเพเยอนะครับ สวยๆนะครับผม เป็นรอยเดิมนะครับผม จากโรงงานนะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับ สภาพสีเดิมๆนะครับ บางๆเดิมๆนะครับ ไม่ป้องๆนะครับ จะเป็นแป้งๆแทนแห่ไม่ใช่นะครับ มาดูต่อที่ตัวยางนะครับผม ยางปี 22นะครับคันนี้ เป็นยาง แบล็ค Black อะไรสักอย่างนะครับให้คุณลูกค้าดูนะครับ เป็นเซลล์นะภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับผม แต่ว่ารีวิวให้ลูกค้าดู ได้นะครับผมแล้วก็เห็นแบบไหนบอกแบบนั้นนะครับจริงใจนะครับผมเซลล์คนนี้นะครับผมนี่ยางปี22นะครับ ว่าไม่ได้โกหกนะครับผมตัวล้อนะครับล้อแม็กอัลลอยขอบ17นะครับ ได้ล้อขนาดใหญ่เลยนะครับยางขนาดใหญ่นะครับ ดูตัวยางนะครับดอกยางสะพานยางเหลือเยอะๆนะครับวิ่งได้ยาวๆ ตัวซุ้มล้อสวยๆเลยนะครับหัวน็อตผมเห็นมีขึ้นสนิมนะครับก็มันเปียกน้ำนะครับผมมันก็ต้องมี ขึ้นสนิมกันบ้างเล็กน้อยแต่ว่าฉีดกันสนิมได้นะครับ แต่โครงสร้างบอกเลยว่าสวยๆนะครับตัว โช้คนะครับโช้คไม่มีรั่วไม่มีแตกครับไม่ซึมเลยนะครับ ตัวบูชยางต่างๆสภาพดีนะครับไม่มีขาดนะครับ ช่วงล่างพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปพ่นเองนะครับผมอันนี้พ่นจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สภาพซุ้มล้อสวยๆเลยนะครับผม รถสวยยางสวยล้อสวยนะครับตัวผมให้ดูยัน จานเบรกนะครับจานเบรกยังหนาๆนะครับผมถือว่าคันนี้ยังไม่ได้ไปเจียจานมาเลยนะครับผมยังหนาๆอยู่นะครับ ตัว ด้านล่างนะครับผมพลาสติกสีดำนะครับ ที่ว่าเป็นบันไดปีนขึ้นนะครับก็ยังสภาพดีนะครับไม่มีหักไม่มีแตกนะครับผมไม่มีรอยแม้แต่เฉียดเฉี่ยวมานะครับเบียดไม่มีเลยนะครับผมตัวประตูนะครับ ฟังเสียงนะครับเสียงบางๆเดิมๆนะครับไม่มีบุบไม่มีสาดสีทำสีมาอย่างแน่นอนนะครับ เป็นไฮลักซ์นะครับรีโว ถัดขึ้นมานะครับกระจกข้างนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับเงาเงา ไม่มีเส้นนิดเดียวนะครับผมนี่ เส้นตรงนี้นิดเดียวโอ้โหแทบจะไม่เห็นรอยเลยครับ ไม่มีเบียดมาอย่างแน่นอนนะครับคันนี้แล้วก็ตัวมี ตัวเขาเรียกไฟเลี้ยวนะครับอยู่ใน กระจกข้างนะครับผม ตัดกับสีดำนะครับ คิ้วกันสาดนะครับ คิ้วกันสาดติดให้เรียบร้อยนะครับสภาพสวยนะครับคิ้วกันสาด นี่ของแท้รีโวนะครับ อาจจะลอกไปบ้างนะครับผม แต่ว่ามีคิ้วกันสาดก็ดีกว่าไม่มีนะครับผม ก็แถมให้ด้วยนะครับคันนี้แล้วก็กระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับนี่ ฟิล์มติดมาเบอร์80นะครับฟิล์มถือว่ามองไม่เห็นด้านในเลยนะครับผมแต่มองจากด้านนอกเห็นสว่างชัดเจนนะครับกุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ปึ๊บแล้วก็กดนะกุญแจเป็นแบบนี้นะครับ มือจับ มือเปิดประตูนะครับเบ้าจับมือประตูนะครับโครเมียมนะครับแต่งให้เรียบร้อยนะครับ สภาพสวยมากประตูสวยนะครับ เรามาดูภายในดีกว่าครับผม ไล่มาดูตั้งแต่หัวประตูนะครับสภาพ นี่ยางไม่มีขาดนะครับ ประตูเม็ดอาร์คนี่ เม็ดอาร์คเรียงสวยนะครับอยู่ครบทุกอย่างนะหัวน็อต ให้ลูกค้าดูหัวน็อตนะครับ หัวน็อตไม่มีไขนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับบอกเลยว่าสีไม่มีสาดมาไม่มีทำมาอย่างแน่นอนนะครับ ออกรถกับเพชรยนต์นะครับออกรถกับจานจูนะครับลูกค้าเจอรถประวัติไม่ดีรับซื้อคืน 100% นะครับไม่ว่าจะ รถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อตัวรถกอไม้นะครับไฟไหม้นะครับถ้าเจอนะครับรับซื้อคืน 100% เลยนะครับ ก็คือออกรถกับเพชรยนต์กับจานจูนะครับไว้ใจได้เลยนะครับคุณภาพนะครับไม่มีย้อมแมวอย่างแน่นอน ดอกเบี้ยถูกผ่อนถูกได้รถดี ต้องมาออกกับจานจูเพชรยนต์นะครับ ตัวประตูนะครับเป็นพลาสติกนะครับตัดกับสีเทานะครับ ตรงนี้จะเป็นผ้านะครับ ตัวที่วางแขนนะครับจะเป็นผ้านะครับ ประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับพับกระจกข้างไฟฟ้านะครับปรับกระจกไฟฟ้า แล้วก็พับ เลื่อนกระจกขึ้นลงออโต้นะครับฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ถัดมามาดูประตูแคปนะครับ ถ้าผมพูดนะครับเยอะไปก็ขออภัยด้วยนะครับนี่พูดอีกแล้ว หัวน็อตสภาพสวย สภาพสวยเลยนะครับ ประตูโอ้โหบอกเลยว่า สวยจริงๆนะครับตัว คิ้วกันสาดนะครับมีให้เรียบร้อย กระจกแท้เดิมนี่ครับโตโยต้าครับ ประตูด้านข้างครับมองจากด้านข้างนี้โหสวยมาก กล้องก็จะเบลอๆนะครับยังไม่มีงบซื้อกล้องใหม่นะครับ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวประตูแคปด้านหลังนะครับ ยางสภาพสวยนะมาดูหัวน็อตเลยนะครับหัวน็อตไม่ว่าจะด้านนอกด้านในนะครับ นี่ครับดูด้านในก่อนนะครับดูด้านนอกนะครับหัวน็อตไม่มีขันนะครับไม่มีไข ไม่มีไขเลยนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบสภาพดีสีเดิมๆโรงงานนะครับ สีเดิมๆโรงงานนะครับ หัวน็อตนอกในสภาพสวยนะครับ พลาสติกไม่มีแตกหักเลยนะครับ โอ้โหแบบ สวยจริงๆนะครับตัวเบาะแคปด้านหลังนะครับจะเป็นสีดำสลับแดงนะครับลายตะข่าย นี่แบบนี้นะครับได้เย็บตะข่ายแบบตะข่ายนะครับ เครื่องเสียงสภาพดีเครื่องเสียงแอร์เย็นเพียงพอนะครับตัวไล่ฝ้านะครับนี่ โอ้โหฟิล์มติดให้รอบคันเพดานสวยเพดานไม่มีสกปรกนะครับตัวเบาะ เป็นเบาะผ้านะครับนี่เบาะไม่มีย่นเลยนะครับไม่มีแบบ สกปรกยับเลยนะครับ ปรับแมนนวลนะครับผมขึ้นลงหรือว่าจะเป็นเอนเบาะนะครับหรือว่าเลื่อนเข้าเลื่อนออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับคันนี้ ปี20เงี้ยเราก็ต้องไฮเทคนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถรับโทรออกได้ วางสายได้ สั่งงานด้วยเสียงได้ ปรับโหมดได้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ครับ แล้วก็จะเป็นตัว เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทกุญแจสตาร์ทรถให้ดูนะครับ สวิตช์ on แล้วนะครับ ผมจะไม่ได้สตาร์ท เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ อันนี้ถ่ายแบบเรียวๆนะครับ ไม่มีตัดต่อนะครับ มันก็จะดู แบบว่า น่าเบื่อนิดนึงนะ เพราะว่าไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับ ให้ดูเรียวๆเลย เหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับผม บิดกุญแจ โอ้โห บอกเลยว่าติดง่ายมากนะครับคันนี้ ฟึบ ให้ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 68,075 นะครับ บอกเลยว่า วิ่งน้อยจริงๆนะครับผมไฟ อันนี้เราไม่ได้คาด belt นะครับ ไฟก็มีไฟ belt นะครับ แล้วก็เบรกมือ ขึ้นครับ แล้วก็น้ำมันมีแค่นี้ ที่เหลือปกติทุกอย่างนะครับ น้ำมันนะครับ หมด เดี๋ยวลูกค้าออกรถนะครับ เข็มมันจะไปอยู่ตรงตัว F นะครับผมแถมน้ำมันเต็มถังกลับไปเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไป เติมไม่ต้องไปจ่ายตังค์เติมเองนะครับผม เดี๋ยวออกรถผมเติมไปให้แล้วเต็มถัง มาดูต่อนะครับผมช่วง คอนโซลนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ คอนโซลสวยนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ แล้วก็มีนาฬิกาบอกนะครับ จอนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ มีกล้องถอยให้นะครับ เชื่อมต่อมือถือได้เลยนะครับผม แล้วก็เลือกฟัง FM AM ได้เลยนะครับ หรือว่าจะ ฟังจากมือถือได้นะครับ เสียบสาย USB AUX ได้เลยนะครับตัวแอร์นะครับผม เปิดแอร์ดีกว่าครับผม เปิดให้สุดเลย โอ้โห ไอเย็นออกมาแล้วนะครับ เสียงมันจะดังไปนะ เปิดแค่เบอร์3พอนะครับ ก็แอร์แบบหมุนนะครับ ก็โอเคนะครับ เย็นๆเลยนะครับผม แอร์เย็นเพียงเพราะนะครับ ผมเปิด FM ละกันครับนี่ AUX AV ได้หมดเลยนะครับ ว่าจะเป็นFM AM AUX AV Bluetooth นะครับ ฟัง FM ดีกว่าครับ อ๋อ อันนี้แอร์เย็นแล้วนะครับ เพลงเพราะแล้วนะครับผม ขออนุญาตปิดนะครับผม เดี๋ยวเผื่อโดนลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็ตัวเกียร์นะเป็นเกียร์ manual นะครับ หรือเกียร์กระปุกนั่นเอง 6 speed นะครับ แล้วก็มีเกียร์ R ด้วยนะครับผม มีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับ เบรกมือไฟฟ้า สภาพ ที่วางแขนสวยๆนะครับ เก็บของได้เยอะเลยนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะ ผู้โดยสารด้านหน้านะครับ สภาพสวยๆนะเหมือนออกรถป้ายแดงนะครับ แอร์แบ็กมีให้นะครับจากพวงมาลัยกับด้านหน้านะครับนี่ตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ ประตูสวยๆนะครับอันนี้ก็กระจกไม่มีแตกนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ เหน็บเอกสารได้นะมันบังแดดไฟติดทุกดวงนะครับนี่ไฟติดทุกดวงเลยนะครับ ตรงนี้ก็ ใส่แว่นได้นะครับนี่มีกระจกคุณผู้หญิงแต่งหน้าได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมด้านในนะครับ สวยๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่าผมยังไม่เห็นรอยโดนชนเลยนะครับรอยเฉียวเฉียว รอยเบียดรอยเฉียวยังไม่เห็นเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูต่อด้านหลังนะครับ ว่าเป็นยังไง ขออนุญาตดับรถนะครับ รถคันนี้มันเป็น Prerunner นะครับ มันก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ ข้อดีนะครับ เวลาเจอน้ำท่วมลุยไปได้เลยครับผม ยังไงก็ดีกว่ารถ พวก Smart Cab คันเตี้ยแน่นอนนะครับ นี่ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงครับ แต่ตัว Smart Cab จะเป็นตัวเตี้ยนะครับผมลุยน้ำน้ำก็จะขึ้นสูงกว่าตัว Prerunner นะครับ พอดี Prerunner ก็หนีน้ำท่วมได้นะครับผมขึ้นลูกระนาดไม่ต้องกลัวผูใต้ท้องรถนะครับนี่เพราะรถเขาสูงจริงๆนะ แล้วคันนี้นะครับ เป็นขับ4นะครับผมเมื่อกี้ผมลืมถ่ายให้ดูนะว่ามันมีปุ่ม มีที่ว่าเป็นหมุนขับ4ครับแต่ผมถ่ายให้ดูเลยดีกว่า ก็คือนี่ ลูกค้าสามารถหมุนมาที่ ตรง H4 นี้ได้เลยนะครับผม หรือว่าจะเป็น L4 นะครับผม มันก็จะเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ลูกค้าวิ่งต่างจังหวัดวิ่งแบบโหอยากวิ่งแบบออฟโรดอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับผม เพราะว่ารถนี้เขาทำมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะครับผมขับ4ขนของบรรทุกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแบบขับไปในที่แบบขรุขระถนัดได้เลยนะครับคันนี้ แล้วก็โคมไฟนะครับ มาดูต่อโคมไฟสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีถอดเลยนะครับ ดูรถมือสองดูดีๆนะครับ โคมไฟว่าแกะหรือเปล่าครับ ฝา กระโปรงตัวน็อตมีถอดหรือเปล่านะครับ นี่ตัวโครเมียม มีกล้องถอยนะครับ มีไฟเบรกโลโก้นะครับ ตัว E นะครับคันนี้เป็น E พัดเลยนะครับ มาดูไฟฝั่งนี้บ้างนะครับ ไฟเดิมๆไม่มีถอด บอกเลยว่าไฟเดิมๆไม่มีถอดนะครับคันนี้ มาดูตัวหัวน็อตนะครับ นี่หัวน็อตสียังติดอยู่เลยนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ สภาพสวยมากเลยนะครับผม อาจจะมีรอยตามการใช้งานบ้างนะครับรถมือสองนะครับ แต่บอกเลยว่าไม่มีผลต่อการขับขี่แน่นอนนะครับ นี่หัวขึ้นสนิมนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าไม่ได้แกะไม่ได้อะไรมาเลยนะครับผม ตัวแม็กไลเนอร์นะครับ ต้องไปทำความสะอาดนะมันสกปรกนะครับผมแต่เดี๋ยวดูแลตรงนี้ให้นะครับผมล้างทำความสะอาดขับเคลือบให้อย่างดีนะครับ น้ำมันเราก็แถมให้นะครับกันชนด้านหลังมีให้นะครับ มาดูด้านซ้ายของตัวรถบ้างนะครับนี่4x4 โอ้โหบอกเลยว่า500,000 กว่าบาทเอง549ครับราคาแค่549ผ่อน 9,000 กว่าบาทนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.99% เองนะครับผมนี่ เครื่องนี้บอกเลยครับว่าเติมดีเซลนะครับผม กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับ ให้มองจากด้านนี้นะครับผมถ้าเจอรถบุบรถเฉี่ยวชนต้องมีรอยแน่นอนครับอันนี้รถเข้าใหม่สภาพแบบ ไม่มีรอยใดๆเลยนะครับอาจจะมีนิดเดียวนะครับแต่บุบลักยิ้มนี้ไม่เจอเลยนะครับ ให้ดูประตูนะครับหัวน็อตเม็ดอาร์คนะครับ นี่ ไม่ได้โกหกนะครับยางสภาพสวยเม็ดอาร์คเรียงสวยนะครับสีไม่มีสาดมาไม่มีทำสีกับสีมาอย่างแน่นอนนะครับ ฟิล์มติดให้เรียบร้อยนะครับฟิล์มสวยนะครับมืดนอกสว่างใน กล้องไม่โฟกัสนะครับมืดนอกสว่างในนะครับ ดูหัวน็อตนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะนะครับมีแต่ขี้ฝุ่นนะครับ นี่ให้ดูหัวน็อตฝั่งด้านซ้ายบ้างนะครับ โหดูน็อตหัวน็อตไม่ขยับนะครับเม็ดอาร์ก็สวยนะครับสียังเงาๆอยู่เลยนะครับ ขี้ฝุ่นมีนะครับแต่แทบจะไม่จับเลยนะครับขี้ฝุ่น นี่สภาพแคปสวยๆนะครับ นี่โอ้ยน้องบูขออภัยนะครับติดน้องบูมนะครับเซลบูมนะครับผม เห็นเซลบูมรีวิวนะครับมาออกรถกับเซลจูได้นะครับผม ตัวด้านหลังนะครับ สวยๆนะครับเก็บเอกสารได้นะครับเบาะสภาพดีนะครับ คอนโซลต่างๆนะครับ สภาพเบาะบอกเลยว่าคันนี้แบบสวยจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังนะครับยังไม่มีรอยโดนชนเลยนะครับผมหัวน็อตไม่มีขยับสักตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าฝากระโปรงนะครับ โอ้โหบอกเลยว่ารถสูงจริงๆนะครับนี่เกือบจะเท่าอกผมแล้วนะครับ ฝากระโปรง ผมจะพูดนี่เปิดมือเดียวบอกเลยว่าหนักนะครับผม ผมขออนุญาตเดี๋ยวสักครู่เดียวนะครับผมขออนุญาต หยิบตัวนี้ คั่นฝากระโปรงก่อนนะครับตอนนี้หนักมากนะครับ นี่ เรียบร้อยครับผม มาดูหัวน็อตดีกว่านะ หัวน็อต นี่ไม่มีขยับครับด้านหน้าฝากระโปรงไม่มีถอดนะครับซีลยางเนี่ยกดไปเป็นรอยเล็บอยู่เลยนะครับ ไม่มีโกหกนะครับผมรถคุณภาพแน่นอนนะครับ อยากให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่าออกรถกับเพชรยนต์นะครับไม่มีย้อมแมวนะครับ โอ้โหบอกเลยว่าสภาพสวยจริงๆนะครับ ขับ4นะครับไมล์แค่ 68,000 ปี20นะครับคันนี้ผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ดูโคมไฟนะครับโคมไฟยังไม่ถอดเลยนะครับ ทุกคลิปที่ผมกล่าวถึงนะครับถ้าไฟแท้เดิมต้องไทโคอิโตะนะครับผมนี่หัวน็อตไม่มีแกะเลยนะครับสภาพคานสวยๆนะครับถ้าชนมานี่ เละบอกเลยว่าน็อตต้องถอดนะครับนี่น็อตไม่มีถอดเลยนะครับตัวหม้อน้ำนะครับ สภาพสวยๆนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ คานสวยๆนะครับ ตัวน้ำมันเบรกนะครับ ใสๆอยู่เลยนะครับผมมี ABS นะครับคันนี้เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ ตัวหม้อน้ำนะพักดูสี ถังพักหม้อน้ำนะครับ น้ำยายังสีชมพูสวยๆอยู่เลยนะครับผม บอกเลยว่า ตัวเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ สภาพไม่ ดู สวยๆเลยนะครับบอกเลยว่าแกงหวานมากครับ ไม่ใช่นะครับผมรถกับข้าวมาขายตรงนี้ นี่ครับผมสภาพรถ ให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ ว่ารถสภาพสวยๆนะครับแบบนี้ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับต้องเพชรยนต์ออกรถกับจานจูเท่านั้นครับ รถสวยของแถมจัดเต็มนะครับผม บอกเลยคันนี้แค่โลละ55 บาทไม่ใช่นะครับผมราคาแค่ 549,000 บาทเท่านั้นนะผ่อนเริ่มต้นแค่ 9,000 กว่าบาทนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะเบอร์ 0922700432 นะครับจานจูนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิวกระบะรุ่นอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ลานะไม่ใช่ลา ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ